เรื่อง จันทรเกษมฟังธรรม การแต่งกายที่ถูกระเบียบก่อนฟังธรรมของนักศึกษาหญิง เสื้อไม่รัดจนเกินไป กระโปรงยาวคลุมเข่า ควรใส่รองเท้าคัชชูหรือผ้าใบ ไม่ควรใส่รองเท้าแตะ การแต่งกายที่ถูกระเบียบก่อนฟังธรรมของนักศึกษาชาย เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงสแล็ค รองเท้าคัชชู ไม่ใส่กางเกงยีน ปรัชญามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ความรู้ดี มีคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา สีเหลือง สีเทา เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ทุกวันพฤหัสบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม จะมีการจัดกิจกรรมฟังธรรมะไหว้พระ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เป็นเวลา 8 นาฬิกา อาหารและเครื่องดื่มสำหรับนักศึกษาที่มาฟังธรรม น้ำเต้าหู้ โจ๊ก 5 ประโยชน์ของการฟังเทศน์ 1 ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2 สิ่งที่ฟังมาแล้วไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจชัด 3 บรรเทาความสงสัยลงได้ 4 ทำความเห็นของผู้ฟังนั้นตรงกัน 5 จิตใจของผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใส สุดท้ายนี้ดิฉันขอเชิญชวนเพื่อนๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมมาร่วมฟังธรรมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ